สวัสดีครับ ผมสัน DIY of Things นะครับสำหรับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาพูดถึง 5 เรื่องต้องรู้นะครับ ก่อนซื้อเครื่องพิมพ์สามมิติกันนะครับ ในวันนี้ก็ ปี 2020 เดือนตุลานะครับกลางเดือนตุลา เครื่องพิมพ์สามมิติก็ถือว่าแพร่หลายมากขึ้นนะครับ ทั้งเครื่อง FDM เครื่อง resin มีเครื่องรุ่นใหม่ๆ มาให้ ได้ใช้กันนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้เราจะมาพูด 5 เรื่องที่จะต้องรู้ก่อนซื้อเครื่องพิมพ์กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องพิมพ์สามมิติสักเครื่องนึงจะเอามาประจำการเนี่ย5 เรื่องที่ควรจะรู้ก่อนซื้อเครื่องพิมพ์เนี่ยมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ โอเค ข้อที่1นะครับ จะเอามาพิมพ์อะไรนะครับจะเอาเครื่องพิมพ์เนี่ยมาพิมพ์อะไรนะครับ ถ้าจะเอามาพิมพ์ชิ้นงานพวกโมเดล art toy โมเดล figure หรือจะเอามาพิมพ์พวกอะไหล่หุ่นยนต์ กล่อง Arduino นะครับ หรือว่า เอามาพิมพ์พวก กล่องใส่อุปกรณ์นะครับ อันนี้ต้องเลือกก่อนนะครับ เลือกก่อนว่าเราจะพิมพ์อันไหน นะครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราไปที่ทางด้านของ ทำพวกโมเดล art toy figure นะครับ แนะนำเลยไปที่เครื่อง resin นะครับ เครื่อง resin เนี่ย มีคุณภาพผิวในการพิมพ์งานเสร็จมาแล้วเนี่ยดีมากนะครับ เรียกว่า ไม่ต้องขัด แทบไม่ต้องขัดเลยนะครับ นอกจากรอย support เนี่ยอย่างเดียวที่ต้องขัดนอกนั้นแทบไม่ต้องขัดเลย ขัด support ออกนิดนึงปุ๊บพ่นรองพื้นทำสีจริงได้เลยนะครับ งานออกมาสวยเนียนกริบนะครับ แต่ก็มีข้อเสียนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของความเปราะของตัว เครื่องแบบ resin นะครับ มันจะมีความเปราะอยู่นะครับ ตัววัสดุดีๆก็มีที่ไม่เปราะแต่ก็จะแพงแพงมากแพงราคาสูงมากนะครับ ต่อลิตรสูงมากนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่เหมาะกับการเอาพิมพ์ชิ้นงานพวก robot พวกอะไรหุ่นยนต์อะไรพวกนี้นะครับ อย่างที่2ก็คือเรื่องของขนาดการพิมพ์ ขนาดการพิมพ์เนี่ยเครื่อง resin ทั่วๆไปตอนนี้ก็จะพิมพ์ได้ไม่ใหญ่มากสักประมาณ 16 เซนคูณ 8 เซนสูงประมาณ 20 เซนนะครับ แต่ในเดือนนี้เนี่ยมันมีเครื่องรุ่นหนึ่งของ Anycubic นะครับ ชื่อว่า Mono X ออกมา ซึ่งตอนนี้มันพิมพ์ได้ใหญ่นะครับ ประมาณ เกือบ 30 เซนคูณ 20 เซนสูงประมาณเกือบ 30 เซนผมจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้เดี๋ยวดูที่ข้างๆเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับเนี่ยคือขนาดที่พิมพ์ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัว resin ก็ยังมีราคาแพงอยู่นะครับ ถ้าจะเอามาพิมพ์งานที่เป็นพวกวิศวกรรม พวกที่จะต้องทนแรงอะไรพวกนี้ตัว resin ที่ดีๆ ทนๆเนี่ยมันมีราคาสูงมาก เพราะฉะนั้น ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำ แต่ถ้าใครเงินถึงก็จัดไปนะ แต่ถ้าเอามาใช้ทั่วๆไปผมไม่แนะนำนะครับผมว่าไปเครื่อง FDM ดีกว่านะครับ ก็สำหรับเครื่อง FDM ก็จะเป็นเครื่องพิมพ์ที่แบบฉีดเส้นนะครับ เอาเส้นพลาสติกเป็นม้วนๆเนี่ยมาผ่านหัวความร้อนนะครับ ฉีดออกมานะครับ ทีละ layer ซึ่ง ชิ้นงานมันก็จะมีการรับแรงได้ดีใน แนวนอนนะครับเขาเรียกอะไร มันมีการรับแรงได้ดี ในบางมุมของมันนะครับ แต่โดยรวมมันก็ดีกว่าเครื่อง resin นะครับ ดีกว่าเครื่อง resin แล้วก็ อีกอันนึงก็คือเรื่องของวัสดุค่อนข้างมีราคาถูกนะครับ แต่สิ่งที่ ข้อเสียของมันของเครื่อง FDM เนี่ยก็คือเรื่องของ เวลาในการพิมพ์ค่อนข้างจะใช้เวลานานกว่าเครื่อง resin หลายเท่าตัวนะครับ ถ้าเทียบกันนะ ใช้เวลานานกว่าค่อนข้างเยอะ แต่ก็มีข้อดีนะครับที่เครื่อง resin ทำไม่ได้นะครับ ก็คือเรื่องของขนาดนะครับ ขนาดของเครื่องเนี่ยราคาเครื่องราคาสัก 7-8 พันเนี่ยก็ทำได้ 20 20 สูง 25 เซนแล้วนะครับ แต่ถ้า เอาราคาที่แบบมีอยู่ในตลาดตอนนี้สักราคาประมาณ 20,000 กลางๆนะครับ ก็ สามารถพิมพ์ได้ถึง 40 คูณ 40 สูง 40 เซนเลยนะครับ ก็ใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ชิ้นงานเรา ถ้าชิ้นงานที่เราจะพิมพ์มันใหญ่ นะครับ ผมแนะนำว่าซื้อเครื่องใหญ่ไปเลยก็ดี แต่ถ้าซื้อเครื่องใหญ่จะต้อง ระวังเรื่องระบบไฟนิดนึงนะครับ เพราะว่าการพิมพ์ชิ้นงานใหญ่มันใช้เวลาพิมพ์นานนะครับ มันใช้เวลาพิมพ์ในการพิมพ์นาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไฟตกไฟกระชากเนี่ยมันอาจจะมีปัญหากับงานที่เราพิมพ์ได้นะครับ ถึงแม้ตัวเครื่องมันอาจจะมีระบบรีซูมก็ตาม แต่มัน ก็จะมีผลแหละ มันก็จะมีผลนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ซีเรียสนะครับ เราก็เราซื้อเครื่องเล็กนะครับ มาพิมพ์นะครับ แล้วก็เอามาประกอบกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็อยู่ที่การออกแบบละถ้าเราสามารถ จะพิมพ์ชิ้นใหญ่เนี่ยแต่เอามาประกอบกันได้เนี่ยเราออกแบบให้มันประกอบกันได้นะครับ เราซื้อเครื่องเล็ก 2 เครื่อง 3 เครื่องเนี่ยมันจะพิมพ์เร็วกว่าด้วยนะครับ เพราะว่ามันคือ 2 เครื่อง 3 เครื่องทำงานพร้อมกันเทียบกับเครื่องใหญ่เครื่องเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้องเลือกเอานะครับ โอเค ข้อที่2นะครับก็คือ material นะครับ ก็คือวัสดุที่ใช้ในการ พิมพ์นะครับ ตรงนี้ก็แบ่งเป็น2เครื่องนะครับ เครื่อง FDM กับเครื่อง resin เรามาที่เครื่อง resin ก่อนนะครับ เครื่อง resin เนี่ยมันวัสดุในการพิมพ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือน้ำยานะครับ น้ำยา resin เนี่ยที่เราใช้งานเนี่ยมันมีหลายเกรดหลายคุณภาพนะครับ น้ำยา resin ทั่วๆไปเนี่ยมันก็คือ ลิตรละประมาณ 1,800 ถึง 2,000 นะครับ ตัวนี้ก็คือใช้พิมพ์โมเดลพิมพ์อะไรได้หมดนะครับ แต่ว่าเอามาพิมพ์งานพวกรับแรงอ่ะอาจจะไม่เหมาะนะครับ มันมีความเปราะอยู่นะครับ แต่ว่าตัว resin ที่คุณภาพดีกว่านั้น อย่างเช่นเป็น resin ที่แบบแข็งนะครับ เอามารับแรงได้นะครับ มันก็จะมีราคาที่สูงอาจจะ 3,000 3,500 นะครับ รวมถึง resin พิเศษอื่นๆ อย่างเช่น resin ที่สามารถ เอามาพิมพ์เสร็จแล้วเอามาหล่อแบบได้นะครับ มันละลายตัวออกมาจากแบบได้นะครับ หรือว่าเป็น resin ที่เอาไว้ใช้สำหรับงานทันตแพทย์ พวกนี้ก็จะมีราคาสูงอาจจะถึงลิตรละเป็นหมื่นนะครับ ลิตรละเป็นหมื่นเลย อันนี้ก็ ต้องดูกันแล้วแต่การใช้งานนะครับ แต่ resin ก็มี นั่นแหละมันแล้วแต่ช่วงแล้วแต่ว่าเรามาใช้ทำงานอะไรนะครับต่อมาก็คือเครื่องของ FDM FDM เนี่ย วัสดุในการพิมพ์เนี่ยหรือ filament เนี่ยเขาเรียก filament นะ ขายกันเป็นโลนะครับโลหนึ่งก็อยู่ประมาณ300ถึงหลักพันนะครับแล้วแต่ ตัวพลาสติกนะครับซึ่งพลาสติกมีอยู่3แบบนะครับ3แบบด้วยกันก็คือ1ครับ PLA จะบอกว่า3แบบก็ไม่ใช่มี3แบบหลักๆในตลาดจริงๆมันมีเป็น10แบบเลยแต่ที่เราเห็นกันทั่วไปเนี่ยมีอยู่3แบบ นะครับ PLA ABS PETG PLA เป็นเส้นพลาสติกพื้นฐานสุดเลยนะครับที่เราได้แถมมากับเวลาเราซื้อเครื่องพิมพ์3มิตินะครับพิมพ์ง่าย นะครับพิมพ์ง่ายแต่มีข้อเสียคือมันไม่ทนร้อนนะครับแล้วก็ไม่เหมาะที่จะเอาไปใช้งานกลางแจ้งนะครับ อุณหภูมิสัก40เนี่ยมันเริ่มนิ่มเริ่มจะบิดตัวแล้ว40-50นะครับเพราะฉะนั้นเอาไปใส่ในรถเนี่ยย้วยแน่นอนนะครับต้องระวังABS ไม่ต้องพูดถึงของเล่นทั่วไปเลโก้หรือว่าพลาสติกในรถเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็น ABS นะครับอันนี้ทนร้อนสูงทนร้อนสูง แต่เวลาพิมพ์ต้องใช้อุณหภูมิสูงรวมถึงจะต้องมีตู้ครอบให้เครื่องพิมพ์ด้วยนะครับไม่งั้นมันจะพิมพ์ชิ้นงานไม่ได้นะครับพิมพ์ชิ้นงานไม่ได้ชิ้นงานอาจจะแตกนะครับกรอบ มันแยกชั้นนะครับมันก็จะพิมพ์ไม่ได้นะครับ แล้วก็มี อุณหภูมินะครับทนอุณหภูมิที่ประมาณ 80-90 เลยเพราะฉะนั้นเรื่องอุณหภูมิสบายนะครับเอาไปใช้กลางแจ้งสบายนะครับ ABS ต่อมา PETG นะครับ PETG ก็คือพลาสติกที่เป็นขวดน้ำ ขวดโค้กขวดอะไรเนี่ยที่เรา ใช้กันอยู่ประจำวันเนี่ยนะครับ พลาสติกตัวนี้ทนความร้อนอยู่ที่ประมาณ70 75นะครับเพราะฉะนั้นดีกว่าPLA นะครับแต่นะครับคุณสมบัติด้อยกว่า ABS นะครับ ABS จะทนร้อนได้ดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยผมมักจะเอามาใช้พิมพ์พวกงาน robot งานอะไรเพราะว่ามันมีการทนอุณหภูมิที่สูงนะครับแล้วก็มีความเหนียว นะครับ ค่อนข้างเหนียวเหนียวเลยอะเหนียวกว่า PLA PLA มันจะหักป๊อกไปเลยแต่ PETG มันจะเหนียวนะครับแล้วก็ทนอุณหภูมิได้สูงกว่านะครับตัวนี้เอาไปใช้กลางแจ้งก็ได้นะครับซึ่งเป็นพลาสติกที่ ไม่ต้องทำตู้ครอบก็พิมพ์ได้นะครับผมก็เลยจะใช้เป็น PETG มากกว่าถ้าแนะนำนะครับให้แนะนำ ตัวนี้ก็ ใช้เป็น PLA หรือ PETG ก็จะง่ายในการพิมพ์นะครับถ้าเป็น ABS อาจจะต้องทำตู้ครอบนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องที่2นะครับเรื่องของ Material นะครับ เรื่องที่3นะครับเรื่องที่3ที่ต้องรู้นะครับก็คือต้องเตรียมตัวเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับจะเล่นเครื่องพิมพ์3มิติเนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อเครื่องมาแล้วมันจะพิมพ์ได้เลยนะครับ มันจะต้องมีการเรียนรู้ไม่ว่าจะเรื่องของการใช้งานซอฟต์แวร์นะครับ การทำโมเดล3มิตินะครับ การบำรุงรักษาเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เครื่องกลนะครับ พวกลูกปืนการหล่อลื่น รวมถึงเรื่องวงจรไฟฟ้านะครับ พวกอิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานจะต้องมีกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเรียนรู้เลย ถ้าเป็นแบบ ไม่ชอบเรียนรู้เรื่องพวกนี้เนี่ย ใช้งานแรกๆอาจจะไม่มีปัญหา แต่ใช้ไปเนี่ยพอเครื่องมันเริ่ม ตามอายุการใช้งานของมัน เริ่มมีการเสื่อมสภาพนะครับ มันจะมีปัญหากับเรานะครับ เราซ่อมเองไม่ได้เนี่ย มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าการจะหาคนซ่อมเนี่ยมันก็ ยากอยู่นะครับ มันไม่ค่อยมีใคร มันไม่ได้เหมือนคอมพิวเตอร์ที่เดินหาในห้างได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวนะครับ เรียนรู้ เลยนะครับ ถ้าใครชอบเรียนรู้อยู่แล้วสนุกแน่นอน มีอะไรให้ค้นหาให้เล่นเนี่ย รับรองได้ว่าจมอยู่กับมันเป็นเดือนๆนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็แนะนำว่าอาจจะต้องหาเพื่อนนะครับ ที่จะดูแลให้เราได้นะครับ ตรงนี้ ข้อที่ 4 นะครับ เรื่องความปลอดภัย นะครับ ถ้าเครื่อง FDM และ resin เนี่ยมันมีอันตรายอยู่นะครับ แต่ว่าเราสามารถควบคุมได้นะครับ ไม่ต้องห่วง เครื่อง ไปที่เครื่อง resin ก่อนแล้วกัน เครื่อง resin นะครับ อันตรายของมันก็คือตัว สารเคมีนะครับ ก็คือตัวน้ำยา resin เนี่ย น้ำยา resin เนี่ย เขาแนะนำว่าอย่าไปจับโดนมันนะครับ มันมีเขาว่ามีสารก่อมะเร็งอะไรพวกเนี้ยห้ามจับ แล้วก็มีกลิ่นที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ วันแรกที่ผมได้เครื่อง resin มาเนี่ย ผมเอามาพิมพ์ที่เนี่ยบริเวณทำงานของผมเนี่ย เจ้าเตาอบนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปผมเรื่องเครื่องให้อาหารสุนัขเนี่ยก็จะเห็นนะครับ เจ้านั่นอ่ะอ้วกเลยนะครับ ตั้งแต่เอาเครื่องมาตั้งเนี่ยไม่แป๊บเดียวมันอ้วกแตกอ้วกแตนเลย ผมต้องยกเครื่องพิมพ์ของผมเนี่ยย้ายหนีเข้าไปเก็บไว้ในห้องเก็บของนะครับ พิมพ์กันอยู่ในนั้น แล้วก็เปิดพัดลมเป่าออกไปนะครับ ให้มันระบายอากาศนะครับ เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างชวนเวียนหัวนะครับ ถ้ามีเด็กมีอะไรพวกเนี้ยผมก็ แนะนำคือแนะนำว่าเอาไปให้มันอยู่ในจุดที่มันเป็นห้องของมัน แล้วก็ปล่อย เป่าอากาศออกไปได้มีอากาศที่การมีการระบายอากาศที่ดีดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะมีเด็กอยู่ผู้ใหญ่อยู่หรือมีสัตว์เลี้ยงนะครับ อันตรายนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างอันตราย แค่ดมก็เวียนหัวแล้วถือว่าอันตรายแล้วอะนะครับ ส่วน FDM เนี่ยมีเรื่องอันตรายก็คือเรื่องของความร้อนนะครับ เพราะว่าทั้งหัวฉีดเนี่ย และฐานเนี่ย หัวฉีดเนี่ยใช้อุณหภูมิตั้งแต่ 180 จนถึงประมาณ 260 ฐานนี่ตั้งแต่ 60 ถึงประมาณ 110 แล้วแต่เส้นพลาสติกนะครับ filament ที่เราใช้ในการพิมพ์ เพราะฉะนั้นถ้ามีเด็กเล็กนะครับเขาอาจจะสนใจยืนดู เฮ้ยมันเจ๋งมันพิมพ์ของเล่นขึ้นมาให้เขาได้เขาอาจจะมือไปจิ้มนะครับ จิ้มแค่ฐานเนี่ย 60 ก็ร้อนมากแล้วนะ เกิดเอามือไปจิ้มหัวฉีดเนี่ย โอ้โห มือพองแน่นอนนะครับ 200 กว่า 200 นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ รวมถึงตัวเส้นพลาสติกเนี่ย ในระหว่างพิมพ์อ่ะมันก็มีปล่อยฝุ่นเล็กๆออกมาแหละนะครับ จากตอนมัน retraction หรือมันดึงนะครับ ดึงเดินหัวเนี่ยมันจะมีเศษฝุ่นออกมา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอัคคีภัยนะครับ อาจจะเกิดไฟไหม้ขึ้นมา ได้นะครับ ตรงนี้จริงๆเราไม่ต้องกังวลมาก ตัวเครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่ขายอยู่ในปัจจุบันนะทุกเครื่องเนี่ยมีระบบฟิวส์ตัดไฟมาให้แล้วนะครับpower supply มันก็ตัดไฟได้นะครับ ซอฟต์แวร์มันก็มีระบบที่ป้องกัน การ ทำงานผิดพลาด ถ้าผิดพลาดปุ๊บมันก็ตัดไฟนะครับ คือค่อนข้างจะ safe แล้ว แต่ผมก็ยังแนะนำนิดนึงว่า ถ้าไม่ชัวร์เครื่องไม่มั่นใจเครื่องเนี่ย ผมว่าให้มีคนอยู่ด้วยจะดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันก็ใช้อุณหภูมิเนาะ ทำอุณหภูมิหัวฉีดที่ประมาณ 200 เนี่ย ฐานอีกเป็น100เนี่ย มันคือค่อนข้างอันตรายนะครับ ค่อนข้างอันตราย ถ้าไม่ชัวร์เครื่องก็แนะนำว่าจะปล่อยเครื่องไว้นะครับ อันนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ แนะนำไว้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เรื่องความปลอดภัย สุดท้ายนะครับ ข้อที่ 5 เรื่องสำคัญเรื่องราคานะครับ เรื่องราคาเนี่ย เครื่องพิมพ์สามมิตินะครับ ทั้ง resin แล้วก็แบบฉีดพลาสติก FDM เนี่ย มันมีราคาอยู่ประมาณ 7,000 จนถึงประมาณ 30,000 ไม่เกินเนี้ย ในเครื่องระดับใช้งานทั่วไปนะ แพงกว่านั้นก็มี เป็นแสนเป็นล้านก็มี เราไม่พูดถึง มันแพงไป ไม่ได้ใช้หรอก ก็ ถ้าพูดถึงราคา 7,000 ถึง 30,000 แล้วเนี่ย เรื่องราคาเนี่ย นอกจากเครื่องพิมพ์แล้ว เราจะต้องเตรียมตัวนะครับสำหรับ วัสดุการพิมพ์นะครับ resin ก็ลิตรละประมาณที่ผมบอกไป 1,800 2,000 นะครับ ถ้าเป็นพลาสติกก็อยู่ที่ว่าพิมพ์พลาสติกอะไร นะครับ 300 จนถึง 700 ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็มีแพงกว่านั้นก็มีนะครับ อันนี้ก็จะต้องมาดูกัน อย่างพลาสติกเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้พิมพ์สีเดียวเนอะบางทีแล้วเราอาจจะอยากได้สัก 3 สีนะครับ 3 สี สมมุติว่าพิมพ์ PETG ม้วนละ 700 73 21 2,000 แล้วนะครับ จากราคาเครื่องสมมติว่าซื้อมา 7,000 เครื่องซื้อตัวเล็กมา 7,000 7,500 โดนพลาสติกไป 2,000 ละ แล้วถ้ายังไม่พอยังอยากได้อีกนะครับ อยากได้สีอื่นอีก เผลอๆนะครับ เล่นไปเล่นมาเนี่ยพลาสติกแพงกว่าค่าเครื่องอีกนะครับ resin ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากได้หลายสี แต่ส่วนใหญ่ resin ก็จะดีหน่อยตรงที่งานมันเรียบร้อยอยู่แล้ว เอาไปทำสีง่ายนะครับ จริงเอาไปพ่นทำสีง่ายกว่า นะครับ แล้วก็ เรื่องของการ maintenance นะครับ อุปกรณ์นะครับ อะไรเนี่ย อย่างเครื่อง FDM ก็มีราคาหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับ ที่จะต้องเจอแน่นอนว่ามันจะต้องเสื่อมสภาพเสียต้องบำรุงรักษามัน แต่ถ้าเป็นเครื่อง resin เนี่ย อะไหล่น้อย เรื่อง resin บอกเลยอะไหล่น้อยชิ้นนะครับ แต่อย่าดีใจไปนะครับอะไหล่น้อยชิ้นแต่อย่าดีใจไป สิ่งที่มันจะเสียก็มีหลอด มีบอร์ด และที่สำคัญที่เสียกันบ่อยมากก็คือจอนะครับ ซึ่งทั้ง 3 อย่างเนี้ยราคา หลัก หลักร้อยปลาย ไม่รู้มีเปล่าอะแต่หลักพันอะผมว่ามีแน่นอนทั้ง3อย่างเนี้ยทั้งหลอดเนี่ย หลอดไม่แน่ใจนะแต่บอร์ดกับจอเนี่ยหลักพันเกินแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้จะต้องมีงบประมาณสำรองไว้นะครับ อย่างจอของเครื่องแบบ resin เนี่ยมันก็มักจะเจอปัญหาว่าจอเป็นจุดจอเสียเป็นบางมุมอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือน จอมือถือ dead pixel นั่นแหละมันไม่แสดงผลนะครับมันเสีย เครื่องเปลี่ยนจอครั้งหนึ่งมันก็อยู่ประมาณ 1,500 1,200 1,500 1,800 นะครับแล้วแต่ว่าเราได้จอจากร้านหรือว่าเราซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ เราค่อนข้างจะ เขาเรียกอะไรเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเตรียมไว้นะครับ รวมถึงถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่อย่าง Anycubic Mono X จอมันใหญ่ขึ้นนะครับพิมพ์ได้ใหญ่ขึ้นจอมันใหญ่ขึ้น นั่นหมายความว่าถ้ามันเสีย ผมว่าน่าจะมีราคาจอสัก 3-4 พัน นะอันนี้ก็จะต้องเตรียมไว้แต่บอกเลยว่ามันไม่ได้เสียง่ายขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดมันเสียเนี่ย ก็หวังว่าจะเพื่อนๆจะอยู่ในประกันนะครับในประกันหรือว่า อาจจะเสียมุมๆก็ยังดีนะครับถ้ามันจะเสียนะแต่ถ้ามันเสียตรงกลางนี่ ก็กุมหัวกันไปนิดนึงนะครับว่าจะเปลี่ยนดีไหมหรือจะทนใช้ต่อไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องค่าไฟซึ่งค่าไฟนี้เป็นโชคดีนะครับบอกเลยว่าเครื่องพิมพ์สามมิติเนี่ยมันไม่ได้ใช้ไฟเปลืองมากนะครับมันใช้ไฟเท่ากับคอมพิวเตอร์ PC เครื่องหนึ่งเองนะครับตกวันหนึ่ง เนี่ยพิมพ์เครื่องพิมพ์เนี่ย FDM เนี่ยฉีดพลาสติกเนี่ยที่ใช้ความร้อนเนี่ยทั้งวันก็น่าจะอยู่ประมาณสัก40 บาทนะครับไม่ได้ใช้ค่าไฟแพงขนาดนั้นเครื่อง resin น่าจะต่ำกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่าพิมพ์ได้เร็วแล้วก็ มันไม่ได้ใช้อุณหภูมิอะไรสูงมากนะครับ ก็ ประมาณวันละ 40-50 บาทไม่เกินนี้นะครับค่าไฟเพราะฉะนั้นเรื่องค่าไฟไม่ต้องห่วงมากแต่ถ้าพิมพ์ เยอะๆนะก็น่าห่วงเหมือนกันยังหารายได้ไม่ได้เป็นนักศึกษาเนี่ยพิมพ์ไป10 วันเนี่ยโดนค่าไฟไปละ400นะครับยังไม่รวมค่าเส้นค่าเครื่องนะเนี่ย มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็น5เครื่องต้องรู้นะครับที่ควรจะรู้นะครับก่อนซื้อเครื่องพิมพ์3มิตินะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครดูคลิปจบแล้วแล้วก็ คิดละ ไม่คุ้ม น่าจะไม่คุ้มกับเรานะจริงๆมันก็มีอีกทางนะครับถ้าเราจะพิมพ์3มิติเนี่ยก็คือจ้างพิมพ์ได้อย่าง DIY of Things ขายของ DIY of Things ก็มี จ้างพิมพ์นะครับทาง FDM และ resin นะครับราคาก็ เรียกว่าไม่แพงนะครับตกนาทีละบาทนะครับของเครื่อง FDM ส่วนงาน resin ต้องส่งแบบมาประเมินราคากันอีกทีนะครับอยู่ที่ขนาดงานนะครับว่าใช้น้ำยาเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ บอกได้เลยว่าราคาไม่แพงถ้าใครสนใจ ส่งมาพิมพ์ นะครับ ส่งมาพิมพ์ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ตรงนี้ก็ลองดูแล้วกันว่าระหว่างซื้อเครื่องมาพิมพ์ บางทีอาจจะคุ้มกว่านะ ถ้างานมันเยอะเนี่ยซื้อเครื่องมาพิมพ์พิมพ์เสร็จแล้วไม่ได้ใช้ขายเครื่องทิ้ง มันก็อาจจะคุ้มกว่าจ้างพิมพ์นะครับ แต่ถ้าซื้อเครื่องมาพิมพ์แล้วแบบ ต้องรีบใช้ชิ้นงานอะ จ้างพิมพ์ก็ดีกว่า เพราะว่าคุณไม่ต้องมานั่งจูนเครื่องอะไรแล้ว คุณรองานที่เขาทำสำเร็จมาให้คุณนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็ 20 นาทีแล้วนะครับ ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe DIY of Things กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากร้านใน Shopee กันไว้ด้วยนะครับ มีสินค้าเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ Arduino ESP8266 นะครับ รวมถึง resin แล้วก็พวก 3D Printer เนี่ยจำหน่ายนะครับ ยังไงก็ไป อุดหนุนกันได้นะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ